สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับ พบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะคำแบบเน้นๆหยิบมาวิเคราะห์แบบจัดเต็ม หนึ่ง คู่นะครับ วันนี้มองไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนวันอาทิตย์ครับสองทุ่มตรงครับท็อตแนมฮอตสเปอร์อันดับ เจ็ด พบ สิบสี่ อย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับสเปอร์ของมูรินโญ่ชนะ สาม แพ้ หนึ่ง ครับ ฟอร์มเดียวกันเลยกับนิวคาสเซิลของสตีฟบรูซนะครับแต่ว่า head to head ห้าเกมล่าสุดที่พบกันเนี่ยสเปอร์ดีกว่านะครับชนะได้ สี่ นัดและแพ้นิวคาสเซิลแค่เกมเดียวนะครับตัวผู้เล่นครับสเปอร์วันนี้ใช้โทบี้อัลเดอร์ไวเรลครับแฮร์รี่วิงส์และแฮร์รี่เคนนะครับส่วนนิวคาสเซิลครับวันนี้ใช้จามาลัสเซลครับชอนลองสตาฟและศูนย์หน้าบราซิเลียนโจลินตันนะครับคู่นี้สเปอร์บังคับชนะ หนึ่ง สกอร์เพื่อเสมอตัวในบ้านของตัวเองนะแต่ถ้าแพ้หรือเสมอนี่พังเลยเออถ้าชนะ สอง สกอร์ขึ้นไปแฟนๆถึงจะเฮได้ ซึ่งจะดำดูแล้ว สาม แต้มน่าจะเป็นของเจ้าถิ่นนะสเปอร์ยืนพื้นไว้ หนึ่ง ประตูก็แล้วกันลุ้นแค่สกอร์ขาดนะครับน่าจะพอเบียดนิวคาสเซิลได้ไม่น่ายากนะ มองไปที่ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับและนี่คือเจ๊ดำคลำเป้าแบบเน้นๆพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนวันอาทิตย์ครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มและหน้าจอแอดไปได้เลยนะ วันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้ว สวัสดีครับ